สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก๊อตอสังหาทั่วไทยนะครับ พาพี่ๆทุกท่านนะครับ มาอยู่ที่ใจกลางเมืองราชบุรีนะครับ ทรัพย์นี้นะครับเป็นอาคารสำนักงานนะครับผม อยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีราชบุรีเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูด้านนอกกันนะครับ ทำเลค่อนข้างดีเลยนะครับผม อยู่ติดถนนเลย ตรงข้ามตรงนี้นะครับ จะเป็นบิ๊กซีราชบุรีนะครับ จะอยู่ระหว่างทางกลับรถพอดีนะครับผม ก็เหมาะทำเป็นออฟฟิศสำนักงานนะครับ ทำเป็นคลินิกนะครับผม หรือทำเป็นพวกจัดงานแต่งก็ได้นะครับ ตัวทรัพย์นะครับ เนื้อที่ทั้งหมด 1 ไร่นะครับ 1 งานกับอีก 12 ตารางวานะครับ จากสายตาเนี่ยผมคาดว่าจอดรถได้ประมาณ 30-40 คันเลยนะครับ ทรัพย์นี้เป็นทรัพย์ NPA รอการขายของธนาคารนะครับ สามารถซื้อขายได้นะครับผมปกติเลย ถ้าสนใจนัดชมนะครับ แจ้งก่อนได้เลยดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปเลยครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกันครับ ทำเลดีมากนะครับ อยู่ใจกลางเมืองราชบุรีเลย ทรัพย์นี้ขายตามสภาพนะครับ ก็อาจจะต้องไปรีโนเวทหน่อยนะครับ เดี๋ยวก่อนเราจะเข้าไปในตัวตึกเดี๋ยวเราเดินดูรอบๆกันนะครับ ทรัพย์นี้นะครับ เปิดราคาไว้ที่ 16,400,000 บาทนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อก่อนมาได้นะครับ เสียงอาจจะเสียงดังหน่อยนะครับ เพราะว่าติดริมถนนใหญ่ ด้านข้างนะครับ มีการล้อมรั้วไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็จากที่สำรวจนะครับ เหมาะทำเป็นจัดงานแต่งหรือทำเป็นอาคารสำนักงานต่างๆนะครับ ก็ตัวอาคารก็ยังค่อนข้างดีอยู่เลยนะครับ ก็อาจจะมีพวก เมทัลชีทหรืออะไรที่หลุดล่อนบ้าง นะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันครับ พี่ๆท่านไหนนะครับ อยากให้ก๊อตไปรีวิวทรัพย์ที่จังหวัดไหนนะครับ แจ้งใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวก๊อตเข้าไปอ่านนะครับผม แล้วก็ จะลองหาบ้านไปรีวิวให้นะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันครับ ตรงนี้ก็จะมีชานพักนะครับผม ดูออกไป นี่ครับป้ายบิ๊กซีราชบุรี นะครับ เข้ามาก็จะมี แบ่งเป็นออฟฟิศนะครับ ที่นี่เราก็จะมีรปภ.เฝ้าอยู่นะครับผม โอเค เข้ามาก็จะเป็น เดิมน่าจะทำเป็นโซนพวกแบบประชาสัมพันธ์นะครับ หรือว่าต้อนรับแขกนะครับผม ก็จะมีห้องพนักงานอยู่ฝั่งซ้ายห้องหนึ่ง สภาพค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ชั้น2ก็มีห้องอยู่ประมาณ3ห้องนะครับ ที่ทำเป็นออฟฟิศไว้นะครับผม เดี๋ยวไปดูอีกห้องหนึ่งครับ มองแล้วนะครับ น่าจะทำเป็นที่แบบจัดสัมมนานะครับ เพราะว่าข้างบนเนี่ยจะเป็นห้องสัมมนานะครับ สภาพก็ยังใหม่ๆอยู่นะครับผม ก็จะมีห้องยิบห้องย่อยต่างๆจำนวนมากนะครับ ที่นี่ก็จะมีของนะครับ พอดีเรามีรปภ.เฝ้านะครับ ก็จะมีห้องเล็กห้องน้อยเยอะอยู่นะครับ เป็นห้องอเนกประสงค์ต่างๆ นี่ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะครับ ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้น2กันครับ ชั้น2ก็จะทำเป็น สำหรับสัมมนาครับ เป็นห้องโถงใหญ่นะครับผม ครับทรัพย์นี้นะครับอยู่ที่เมืองราชบุรีนะครับ จังหวัดราชบุรีนะครับ เนื้อที่อยู่ที่1ไร่1งาน 12 ตารางวานะครับ เราเปิดราคาขายอยู่ที่ 16.4 ล้านนะครับ ท่านใดสนใจก็แจ้งก็ได้นะครับ นัดชมนัดดูได้ทุกวันครับ นี่ ขึ้นมาชั้น2ก็จะมีห้องอยู่ห้องหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นวิวด้านหลังนะครับ อันนี้เป็นเขตที่แล้วนะครับ ตามรั้ว มองเข้าไปก็จะเป็นห้องโถงใหญ่นะครับ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ น่าจะเป็นห้องจัดงานอะไรต่างๆนะครับ เพราะว่าฝั่งนี้มีห้องด้วย น่าจะเป็นห้องเกี่ยวกับระบบไฟระบบจัดแสงสีอะไรอย่างเงี้ยครับ เข้ามาก็จะเป็นห้องโถงใหญ่นะครับ แล้วก็มีเป็นเวทีนะครับผม ก็เหมาะกับทำธุรกิจพวก โรงแรมหรือว่า จัดพรีเวดดิ้งอะไรเงี้ยครับผม ค่อนข้างเหมาะเลย นะครับ ก็อาจจะต้อง renovate ระดับหนึ่งนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็นัดดูก่อนนะครับ ก็ราคาก็สามารถต่อรองคุยกันได้นะครับผม โอเค วันนี้นะครับผมก๊อตอสังหาทั่วไทยนะครับ ขอลาพี่ๆไปก่อนนะครับ ยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีครับ